ไปค่ะ ช่อกำลังจะเดินขึ้นเขาค่ะ เสร็จแล้ว ทานข้าวทานอะไรเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อย เดินขึ้นเขากันค่ะทุกคน ถึงเขาแล้วค่ะ ตอนนี้ช่อกับแฟนอยู่ตีนเขานะคะทุกคน ตอนนี้ใบไม้เขาก็จะร่วงเต็มแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ก็จะเหลือแค่กิ่งก้าน แต่มันก็ยังไม่หมดนะคะ มันก็ยังมีต้นที่ว่ายังเป็นสีเขียวสีเหลืองอยู่ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันค่ะ อันนี้เขาไม่ให้รถขึ้นแล้วนะคะ ให้ออกกำลังกายอย่างเดียว เดินอย่างเดียวค่ะ อันนี้เป็นบ้านที่ เอ่อ คนเขาสร้างให้พวกนกพวกกระรอกนะคะ อยู่ด้วยกันได้ค่ะทุกคน บ้านแบบนี้จะมีหลายๆหลังมากเลยนะคะ ก็จะอยู่สูงกันไปต่ำกันไปค่ะ สวยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีหินหน่อย สวยๆเมฆเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าแดดมันก็ออกมาเป็นบางส่วนอะ จ้าแดดเลย อันนี้รอบเขาเลยนะคะเนี่ย นี่มาอยู่บนเขาแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วแฟนช่อก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ กำลัง <laughs> ตั้งสมาธิในการบังคับโครนของนางค่ะ มาเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นกล้องนะคะ อ่า จะเป็นกล้องที่ว่าแฟนเขาบังคับไปดูว่าเราเห็นอะไรมั่ง นี่ค่ะ น้อยๆค่ะ ความสุขของนาง ทุกคนก็จะตาลายนิดนึงนะคะ ช่อเองก็จะตาลายละ รอบที่ ห้าสิบห้า action <laughs> พยายาม พยายามจะมาให้ใกล้ช่อนะคะ <laughs> เสร็จแล้วภารกิจในการขับโครนของเรา <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> โดรนรอบที่ ห้าสิบห้า นะคะทุกคน ก็คือจริงๆอ่ะเอ่อมันก็ใช้ได้ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าโดรนอ่ะเขาแฟนช่อนะเขาซื้อมาไม่รา ราคาไม่แพงนะคะ ไม่เหมือนของที่แบบว่าขับขึ้นไปแล้วเจอลมแบบไหนก็ไม่ขยับอย่างเงี้ย วันนี้ก็ขับโดรน ห้าสิบห้า รอบเกือบร้อยรอบเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็ติดบนต้นไม้ด้วยนะคน ตอนนี้ปากช่อเริ่มแข็งแล้วค่ะทุกคน เริ่มแบบว่าวันนี้มัน สิบ องศานะ แต่ถ้าเราขึ้นมาบนเขาเนี้ยมันอยู่ที่ในความรู้สึกของช่อมันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้า องศานะ เออ เจอลมเจออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน จะ จะลงเขากลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ปากเริ่มแข็งแล้วอะ